มหกรรมภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านไทย แพทย์แผนไทยภาคใต้ เปิดแล้วอย่างยิ่งใหญ่ ที่วัดคีรีวงศ์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร หวังขับเคลื่อนแพทย์แผนไทยและสมุนไพรไปสู่ระดับประเทศ วัดคีรีวงศ์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร จัดงานมหกรรมภูมิปัญญาหมอพื้นบ้าน แพทย์แผนไทยภาคใต้ หวังขับเคลื่อนภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยและสมุนไพรไทยให้เป็นที่รู้จักระดับประเทศ โดยมีนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร พลอากาศเอกประจินจันตอง ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางการพลิกโฉมพืชสมุนไพรด้วยการวิจัยและนวัตกรรม วุฒิสภา และพระมหาขวัญชัย เจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์ร่วมเปิดงาน ซึ่งเป็นครั้งที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 14 พฤษภาคม 2565 ท่ามกลางเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานราชการ และประชาชนที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก การจัดงานครั้งนี้มีสมาคมแพทย์แผนไทย 14 จังหวัดภาคใต้ มาร่วมในการออกบูธนำยาสมุนไพรมาจำหน่าย เปิดคลินิกบริการนวดแผนไทย และนำอาหารที่ปรุงด้วยสมุนไพรมาให้รับประทานฟรี ทั้งนี้เพื่อขับเคลื่อนภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยของอาจารย์ที่สั่งสมมาร่วม 3 สมัย โดยเฉพาะหมอพรไปสู่ระดับประเทศ อีกทั้งปลุกจิตสำนึกและฟื้นฟูการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย ให้ประชาชนใช้ยาสมุนไพรอย่างถูกต้อง โดยเฉพาะในช่วงโควิด -19
คือมหกรรมในวันนี้เนี่ยเป็นการ รวมของแพทย์แผนไทยในภาคใต้โดยมีพระอาจารย์มหาขวัญชัยวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตกเนี่ยท่านเป็นแกนกลางในการจัดงาน พระอาจารย์ต้องการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของแพทย์แผนไทย และก็ภูมิปัญญาของพระ ครูบาอาจารย์ในอดีตนะฮะ3 ยุครวมทั้งในเรื่องของ หมอในเรื่องของหมอพรด้วยนะฮะก็จะให้ขับเคลื่อนกิจกรรมเหล่านี้ไปสู่ระดับประเทศ
แพทย์แผนไทยเนี่ยถือเป็นองค์ประกอบสำคัญของภูมิปัญญาไทย ซึ่งมีการสะสมมาแต่บรรพบุรุษยาวนานนะครับ แล้วก็สมุนไพรไทยเนี่ยมีหลายชนิดมากในประเทศไทย แล้วก็เป็นที่นำมาใช้เนี่ยในทุกรูปแบบ เป็นอาหารเป็นเสริมอาหารเป็น ลักษณะของ ยาในรูปแบบต่างๆ แล้วก็เวชสำอางก็มี
การจัดงานมหกรรมสมุนไพรหมอพื้นบ้านภาคใต้รวมกับสมาพันธ์แพทย์แผนไทยภาคใต้ทั้งหมดเนี่ย รวมหมอทั้งหมดเนี่ย14 จังหวัดภาคใต้และก็ประจวบด้วยเนี่ยเป็นการปลูกจิตสำนึกและฟื้นฟูสมบัติรากเหง้าของชาติ เพื่อให้คนไทยทุกคนเนี่ย รู้จักใช้ยาช่วยรักษาโรคร้ายที่กำลังระบาดอยู่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านช่วยผลักดันภูมิปัญญาของชาติที่มีอยู่ทั่วประเทศหมอดียาดีทำให้มันเป็นรูปธรรมและนามธรรมฝากไว้กับทุกท่านที่รับชมรับฟังอยู่ว่าหนึ่งเสียงของท่านหนึ่งความคิดเห็นของท่านจะทำให้ยาไทยไปกล้องโลกได้ก็ขอเจริญพร
นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญสมุนไพรจากสมาคมแพทย์แผนไทยทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้ และพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณาบรรยายเรื่องสมุนไพรให้ผู้มาร่วมงานได้นำกลับไปใช้บำบัดโรคอย่างถูกต้อง รวมไปถึงมีการประกวดต้นกระท่อม ประกวดร้องเพลงสมุนไพร โดยรุ่นประชาชน นางสาวเจษฎาพรบำรุงสุข ได้รับรางวัลชนะเลิศ รุ่นอายุ 7-12 ปีค่ะ เด็กหญิงลักนารากุศลได้รับรางวัลชนะเลิศ รุ่นอายุ 13-18 ปี นายพานุวิทย์พริ้งเพราะได้รับรางวัลชนะเลิศ ส่วนน้องป่านปานชีวาได้รองชนะเลิศอันดับ 2